ยคอตี้
มึงกระติกเสียง
มึงกูจะติ๊กได้ไงมันอยู่บ้านกูเพื่อน
ปาทางกับกู200 เมตรนะเพื่อน
เพื่อนเพื่อน
ตามักเล่นหนีมูแล้วมึงอะ
เพื่อนกูไม่อยากหนีหรอกเว้ยเฮ้ย
ร้อย เรียบร้อย
Watch out!
มึงตายที่คนกันมึงไม่รู้จักเขามึงตายเขา
เอาวะตาอะไรยิงวะ
อ้าหมดกระสุน โอ้ยเหี้ยเก็บไปตั้ง3ตัวแล้วไอ้เหี้ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่กับผม GK-Sloth นะฮะวันนี้ครับผมอยู่กับเกม PUBG Mobile กันนะฮะผมอาจจะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผมเพิ่งปรับแต่งคอมมาใหม่นะฮะ ก็วันนี้ผมไปเจอตี้ตี้หนึ่งมาท่านผู้ชมโบ๊ะบ้ากันหน้าดูนะฮะจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปรับชมกันเองได้เลยนะผม แต่ตอนนี้ขอคนละ1ไลค์หรือ2ไลค์ก็ได้ให้มันถึง 3-4 ไลค์ไปเลยนะฮะถ้ามาถึง 4-5 ไลค์เมื่อไหร่ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากเลยนะผม ตอนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเสียเวลามากแล้วได้เวลานะผมได้เวลานาฬิกาอะไรมากๆแล้วโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงงั้นเราก็ไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าเนาะไปเลย
เรื่อย ครับผม
นี่ครับ
เล่นด้วยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
มาสองครับ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อครับงั้นนะผมเป็นตัวเศษแล้วส่วนเกิน
เฮ้ยทีมเราไม่มีใครเป็นส่วนเกินครับเราคือหนึ่งหนึ่งเดียวครับ
เย็ดเลย ชอบคำพูดว่ะ จับหำแล้วมือตื่น ดูแล้วฮะผมเข้าไปดูก่อน
ห้องกูมาคุยอะไรเยอะแยะจังวะ มีว่ามีคนปะสังเกตด้วยนะ
มีท่า
มีลงฝั่งนู้นใช่ เอาติดอะไรวะเนี่ย
ติดอะไรติดได้นะแต่อย่าติดอย่างเดียว
ติดอะไรอ๋อถึงติดนี่ติดนี่แหละครับ
ใช่ครับติดนี่ติดนี่ติดนี่
เอาติดนี่นะเดี๋ยวเราไปแล้วไปแล้วไป
โอเคแล้วไปแล้วไป เราก็พูดถึงติดนี่นั่นแหละ
แต่เรา ใช่
ใช่
เราก็ไม่ธรรมดานะ
นี่
ใจลึกๆแล้วอ่ะ เอ๊ะตัวเอ๊ะใครว่ายน้ำมาเนี่ย
ขาประจำครับขาประจำ
ไม่ทราบว่าแถวนี้
เอาขาประจำด้วยไปขาประจำซะด้วย
แถวนี้อะไรครับแถวนี้อะไร
มีคนอยากล่วงเหมือนมะม่วงป่ะครับ
เย้
เย้เก้เหี้ยตรงคมบาดใจ
เฮ้ย
ไม้โหด
มีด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 เลยสาบ คมกริบ
มันคืออะไรครับ
คำคมไง
อ๋อคมอ๋อคมคม
มีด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 
เป็นอย่างนี้นี่เอง มาครบเครื่องเลยนะฮะ
ชอบไหว ปั่นเลย
มีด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 เนี่ยคำคมบาดใจของผมแล้ว
อืมมาเป็น มา มาเป็นแบบ
ผมจำมา
เป็นคนนั่นน่ะดูจากทรงน่าจะเป็นคนที่เรียนไทยเก่งครับ
ทำไมฮะ
ทำไมวะเพื่อน
รู้จักมีดบินมีดบินมีดมีดมีดของเขาแล้วเนี่ยดูแบบเป็นคนอัจฉริยะนะครับ
เพื่อนอะไรกัน
ใครวะ
ฮะ
ใครวะ
ดี
นั่นดิ
ใครวะพูดถึงใครวะเนี่ย 7K M24
เออ ใจร่มๆวัยรุ่น
ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น
เราไปงัดตีนู้นไหมฝั่งนู้นอ่ะ
ไปดิรอเฮียอะไรล่ะ
ไอ้ท่าเรือก็ไปดิก็วิ่งดิรออะไรล่ะ
ไปดิรอเฮียอะไรล่ะแป๊บนึงเอาเงินเอาของก่อน ไม่มีสโคปไกลนะเว้ย
ไม่มีใคร หรอก
ผมไม่มีสโคปไกลนะเว้ย
ผมก็มีแต่คูณสองด้วย
มีแต่คูณสองอะ จะไปจริงเหรอ
เหมือนกันไปจริง
เออไปเลยตามอยู่
ใจเกินร้อยแล้ว
ตามอยู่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 
ไง
ๆไอ้ยคนวิ่งกลางถนน
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ เอามัน
อยู่หลังรั้ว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 
ให้น็อกก่อนให้น็อกก่อนให้มันน็อกก่อน
หลังรั้วเลยหลังรั้วเลย
มีรถไหมวะ
รั้วนี้รั้วนี้รั้วนี้
ไอ้ตรง
รั้วนี้นะ
กูเลยดิว่า
กูต้องโชว์เทพใช่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เห็นตีหน้าผม
เอาตีนไปลูบหน้ามัน
อยู่นี่มั้ย ฮะ
เอาตีนไปลูบหน้ามัน
อืมมันจะรูปหน้าเราก่อนแล้วเปล่า
นี่เพื่อน
อยู่ตรงผมเนี่ยแต่ผมรู้ตรงไหน
เดี๋ยวผมไปหาดูให้
โอเคหลังรั้วนี่แหละ
เดี๋ยวผมไปเปิดจุดให้ผมเปิดจุดให้ รอแป๊บเดียว
เกินเนี่ยมันอยู่หลังรั้วเลย
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวผมเปิดจุดให้รอแป๊บเดียว
ต้องงี้
นี่ไง
เสียงรถใครวะรถเรา
อ๋อพี่ครับ
เอ้ยสุดเกินไกลๆไกลๆเห็นไหม
เห็นละ
เดิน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 ทีมงานเดินทีมงานเดิน
ไอ้ตรงกู
มันอยู่หลังหินหรือเปล่า
เบอร์สองตรงนั้นระวัง
เบอร์สอง
เจอละเจอละเจอละอยู่หลังหินสองก้อนอ่ะเดี๋ยวมาให้นะในแมปนะในแมปนะ
เฮีย นาย
ไป
นายไม่เกินไป
ในแมปนะในแมปนะตรงนี้นะตรงเนี้ย
นายไม่ของจริงจัดจัด
ตรงร่องหินนี่นะตรงร่องหินนี่นะ
เฮ้ย
โดน
วู้กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ตัวนี้อยู่ไหนอะ
มันอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ไอตัวตะกี้อยู่ไหนไม่ตัวเสียงปืนมันอยู่
ที่เดิม ที่เดิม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 
มันมีในเมืองอยู่นะ
ที่เดิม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  ที่เดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ในเมืองมันมี
ไม่ได้แดกกูหรอกไอสัตว์มึงรู้เปล่าน้ำเนี่ยคือเกาะกันบังขั้นสุดยอดยิ่งกว่าเกาะสามอีกมันยังยิงอยู่มันยังยิงอยู่ มันกระโดดมันกระโดด ไม่แดกกูหรอกควาย มันอยู่ตรงชายหาดแล้วอยู่ตรงชายหาดแล้ว
หาดไหนวะเนี่ย
หาสะอีหาสะอี
Watch out!
มึงรู้เปล่าว่ากูลูกใคร
หลังเนาะ
ในบ้านเราแล้วใช่ปะ
อ่ะ
ยิงไม่ได้ว่ะ เพื่อนเราจะบอกว่าเรายิงไม่ได้ว่ะ นั่นแหละเพื่อนเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
พวกกูมาเป็นตี
รู้จักลูกพระเจ้า
อ่า
้
ตากปะวะ
พวกกูมาเป็นตี้น้องทำงานกันเป็นทีม
เหี้ย ไม่อยู่
เลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ตัว
น่าจะมีเหลืออีกนะเหลือน่าจะเหลืออีกนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
มาแล้วพี่ หน้าผม
อ่ะ
ระวังครับ
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบนะไอตัวนี้มันน็อกอยู่ไง
หน้าเรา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 
เห็นไหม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 
หมดฮะ
ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะ
บอดเหรอ
หมดแล้ว
ไม่บอดดิไม่บอดดิต้องไม่บอดสิ มันต้องเหลืออีกตัวหนึ่งดิเพราะไอตัวนี้มันน็อกไม่ใช่เหรอ
ครับหมดแล้ว พี่คนนี้ยิงตายแล้วครับ
หมดแล้วครับ
โอเคครับโอเคครับแสดงว่าหมดฮะ
ยิงตายแล้ว
คมปะล่ะศาสตร์มีดเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้องถึงมือ
ผมบอกแล้วผมจะไป
นี่ไม่ต้องถึงมือ
เปิดจุด ผมแค่บอกว่าผมไปเปิดจุดแค่นี้เองเนี่ยเพื่อนรู้หมดเลยเห็นไหม
ยกฉายาตัวเปิดพระนครนี่
นี่ตัวเปิด ไม่ผมไม่ชอบตัวเปิดพระนครอ่ะ ผม
ตัวเปิดอะไร
ตัวเปิด
หน้าพี่ได้ไปแล้ว
เปิดหน้ามันละ
มาดิมาดิ
หืม ก็ได้อยู่นะ
มาขึ้นรถเข้าวงได้ละ
แบบตัวเปิดของจริงแบบใครเห็นแบบขับรถไปงั้นยังไงก็ไม่รอด สุดท้ายเป็นไงสุดท้ายเป็นยังไงบอกเขาไป
ตาย
ฮะฮะต้องรอดสิบ้าบอ
เออ
เม็ดแรกไม่เป็นไร
แล้วครั้งต่อไป
เม็ดต่อไปนี่ไฟเริ่มไหม้สบง คนละมุก
เย้
คนละตับ
มุกเขาเรียกว่ามุกแหวกแหกกฎ
ดีนะไม่แหกอย่างอื่น
เราจะไม่เล่นตับเดิมๆ
ดีนะไม่แหกอย่างอื่น
อันนั้นไม่เอา
<laughs> แหกตาแหกตาแหกป
หมวกแว่น
โอ้แหกตาอืมอืมอืม
าก
โอเค
ไปฮะจอดรถก่อน โอเค
เย้
เฮ้ยตอนนี้พี่
จอดในบ่อน้ำด้วย
เราก็ต้องมีการล้างรถนี่มันคาแคร์รู้จักว่า
เยี่ย โอ้แบบทำความสะอาดว่างั้น
เอ้ย
เสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงจากไหนไม่รู้ จากไหนไม่รู้แต่ผมเข้าแล้ว
สไนด้วย
ใช่ snipe
บอกเลยว่าคน
มันยิงต่อเนื่องอย่างนี้คนแน่นอนแต่ถ้ามันยิงต่อเนื่องว่าตับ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 ด้วย snipe อ่ะ มันเทพนะ
จะเป็นบอทใช่ไหม
ไม่ใช่คน มันคือเทพโอ้ยใกล้ๆตัวหนึ่งเวนเลย
เอ้ย
ระวังระวังระวังหลังหินนี้ระวังหลังหินนี้
โอเคเดี๋ยวตีมาแล้ว หน้าเราเลยหน้าเราเลยหน้าเราเลย
ใจเย็นใจเย็นหลังหินนี้มีเอามันก่อนเอามันก่อนพวกกูมาเป็นตี้น้อง
เยี่ยม ข้างล่าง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 
น็อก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  เหลืออีกผมเห็นตัวหนึ่งผมเห็นตัวหนึ่ง
เอ้ย
ใจเย็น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  เอาไปดิพวกกูมาเป็นตี้น้อง เหลือตัวหนึ่ง
เหลือตัวเดียว
ผมชุบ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  เล่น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 ผมชุบเองผมชุบเองเล่นเลยเล่นเลย
ตัวพี่ชาย มันเหลืออยู่ไหนอะอีกตัวนึงอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ดิตัวนึงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ครับ
รู้ปะ
วิ่งหนีแล้วมันหนี
เออมันคานไปไหนวะมันคานไปไหนวะเฮ้ยเจอแล้ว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 
เอ้ยผมเอ้ยล้างหิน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  ล้างหินใช่ปะ
หินนี่หินนี่หินบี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 
อยู่ไหน
หินบีหินบี กูให้โอกาสมึงยิงกูครั้งหนึ่งไอ้ชายมาดิ
โอเคหินนั้นเลยใช่ปะ
ใช่เห็นนั้นเลยเห็นนั้นเลย
ใช่ครับใช่
มึงจะไปไหน เพื่อนมึงอ่ะเพื่อนมึงอ่ะ
จะคานไปไหนจะหายไปไหน
เพื่อนมึงอ่ะเฝ้าโยมบาลแล้ว
จะหายไปไหน
มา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 ผมเข้าไหมเข้าไหม
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวดูระเบิดดับชีวาผม ไป
ขึ้นมาหนูขึ้นมาเป้ว่ะเอ็นเค
จิกกระดูด
อุ้ย
เป็นยังไงล่ะเชี่ย
เอ็นเค โอ้โหคมกริบ
โถ่เอ้ย
โอ้โห ขอมอบชัย
โหเท่เท่เกิน
ไม่สุดจริง
ขอมอบชัยยามือระเบิดมือระเบิดเลย
ครับเท่เกิน
มือหนึ่งระเบิดเลย
รู้จักกังฟูแพนด้าชิคกระดูดอะดับเลยอะโถ
เนี่ยเค
นู่นน่ะประยมบาลอะ
ไม่ธรรมดาว่ะนี่เขาเรียกว่า
อยู่แล้ว
นักปาระเบิดมือหนึ่ง
รออะไรนะแบบ
เฮียไม่เล่นต่อด้วยมือหนึ่งอะไร
ทุกการแบบทุกการคำนวณอยู่ในสมองอะ
เฮียเคทุกอย่างคำนวณหมดแล้วใช่ไหม
ใช่แบบอยู่ในสายเลือดอะ
เฮียเค
แบบ จังหวะแรงลมนี่คือแบบได้แบบพอดีแล้วไงไป
ประสบการณ์ การเล่น PUBG นี่กี่ปีครับ
โอ้2 วัน
2 วันโอเค
ยอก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 
นี่อย่างน้อยของผมเนี่ยผมประสบการณ์เล่น PUBG ประมาณ20 ปี
อ๋อไอ้20 ปีนี่คือเล่นเกม
เนี่ยเล่นเกมเล่นเกม
โอเคดีแล้วดีแล้ว
ว้าไม่เล่นมุกต่อก็ได้ขอโทษ
โอเค แล้วเราจะไปไหนต่อเนี่ยคือเราจะเดินไปเรื่อยอย่างนี้แหละ
เรา เข้าวงเข้าวงเข้าวง
เราก็อยู่ในวงนานอยู่เหมือนกันนะ
ว้าตอนนี้ผมอยู่นาน
เราจะเดินทับกันสี่คน
ตอนนี้ผมอยู่นานกว่าตาเมื่อกี้
ใช่
ใช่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 
คือตาที่แล้วคุณทำแล้วคุณตายเลย
อ๋อผมจมน้ำตาย
โอ้โห เชี่ย
<laughs>
ผมว่าดูจากฝีมือคุณนี่มันระดับหน่วยซิลนะหน่วยพิฆาตนะ จากการที่คุณมาจมน้ำตายเนี่ย
จมน้ำตายมัน เราไม่ได้โกหกนะมันเราพูดจริง
มันคือการที่แบบ เออ
ไม่คือศัตรู
สิ่งที่คุณทำมามัน
ผมยังพูดไม่จบผมที่ผมจมน้ำตายคือผมหลบศัตรูประมาณ8
อ๋อ
คนตรงนั้น2 ตี้
น้องแบบคืนไม่ได้ไงมันแบบมันต้องจำใจ
เออขึ้นไม่ได้ ใช่ไอ้สองตี้นั้นประสานงานกันด้วย แม่ประสานงานกันยิงในน้ำอ่ะผมผุดปุ๊บผมโดนยิงอ่ะ
อืม อืมก็คือไม่เห็นเราคนเดียวว่างั้นนะตอนนั้น
ใช่ใช่ใช่
เราเลยต้องใช้วิชาดำน้ำสุดท้ายก็ตายจริง
ตายเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย
ๆเยี่ยม เฮ้ย14 คนเองเฮ้ยตอนนี้ต้องแชมป์เนี่ย
เฮ้ยเหลือ10 คน พูดไง14
<coughs> ใช่ใช่10 คน
10 คนเรามายึดเมืองดีกว่าผมว่าเรา
เราต้อง
ถ้าเรายึดเมืองได้เราก๊อตแล้ว
ยึดเมืองเหรอผมว่าวงน่าจะตีขึ้นไปทางกลับเอ้ยมีเหรอ
ใช่ เฮ้ย เมืองมีคนฟาร์มแล้วว่ะ ไม่ปลอดภัยว่ะเมือง
ก็น่าจะมีอะไร
ไม่ปลอดภัย เมืองไม่ปลอดภัยว่ะ
เมืองน่าจะไม่ปลอดภัยหรอกเพราะเมืองมันน่าจะปลอดบวม
เย็ดลูกใหญ่เลย
เล่นได้หมดจริง
อย่างเงียบสิเพื่อนอีก2 คนอย่างเงียบสิ
ๆไม่คือเขานั่งเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้ยินได้ยินไม่
เสียงเสียงปืนลั่นปั้งปลุกลั่นตาตำโหกแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เฮ้ยเราขึ้น เราขึ้นดาดฟ้าเราขึ้นดาดฟ้าเรา ขึ้นดาดฟ้าแล้วเราขึ้นดาดฟ้าแล้ว เบอร์หนึ่งขึ้นเบอร์หนึ่งบนดาดฟ้า
ไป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 
เดี๋ยวผม
ขึ้นสองคนนะผมข้างล่างผมข้างล่างคนหนึ่งข้างล่างสองคน
เอ้ยเจอแล้ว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 
มาให้ด้วยมาให้ด้วยย้ำมาให้ด้วย กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปมาให้หน่อย อ่ะข้าเห็นแล้ววิ่งอยู่ข้าเห็นแล้ว
Yeah, boy.
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่งน็อกสองดิเพราะว่ามันชุบเพื่อนตัวหนึ่ง
เยี่ยม เยี่ยมยอดกระเทียมดองสุดๆ จังหวะนี้เราแยกของสองนะ
โอ้โห 2-2เป็นเท่าไหร่เพื่อน
สองสองเป็นสี่เฮ้ยใช้เวลาไหมเนี่ย
เฮ้ยยังจะเล่นกันอีก กูทำอะไรกูเนี่ย
จะตายอยู่แล้วเนี่ย
กูทำอะไรกูเนี่ยเฮ้ย เก็บระเบิดก่อนก็ได้
มันมีกี่ตัวตรงนั้นนะมันมีกี่ ตัว
มันมีครบตี้เลยเพื่อน เราไม่อยากจะพูดนะ
ตรงสโมกใช่ไหม
ใช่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 สโมกเลยสโมก
บ้านผมมาสองตัวเลย
โอเคโอเค
เลย
โอเคโอเคโอเคเธอพูดอย่างนั้นแล้วเธอก็เท
เย
เยี่ยม็
ดแรปก็มาว่ะ
เอ๊ะ มาเป็นเพลงเลยนะ
มาเป็นแรปเลย
เอ้ยวงเราอยากขยับไม่ไกลได้อยู่ไอ้กันมันไม่เห็นนี่
เฮ้ยเรายึดเมืองนี้เราคือก๊อตแล้วผมบอกอ่ะ
ไอ้กันไม่ได้เห็นกู
ตรงหินเนี้ย
รอกูแป๊บรอกูแป๊บรอกูแป๊บ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว กันหน้ากู
ระวังระวังระวังตัวในบ้านมีตัวในบ้านมี
ไอ้กันไอ้กันในรูกันในรูกันในรู มันนั่งอยู่กันมันนั่งอยู่กันมันนั่งอยู่ มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ตรงผมจุดบอดตรงผมจุดบอด อยู่ไหนวะอีก4
มันอยู่ไหนวะ
ตัวอีสัตว์
มันอยู่รูนี่เหรออยู่ในรูนี่เหรอเดี๋ยวมึงเจอชิกกระดูดกูแน่
เหยียดแค่ชิกระดุด
ปาไป ชิกกระดูด
ปาระเบิดไปแล้วเฮ้ยไม่อยู่ว่ะ
เอาไม่โดน มันอยู่ไหนอะมันอยู่นี่เหรออยู่ในรูปะกันดูดิ
อยู่ไหนวะ
ใช่ปะอยู่ในรูไหม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
ตาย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 ็
เย ดเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวเหลือ2 ตัวเพื่อนเหลือ2 ตัว
ต่อตัว บอกเลยว่าเดี๋ยวชิกกระดูช
เราต้องแชมป์เราปะ2 ตัวนี้ต้องแชมป์เราปะ
เอ้ย ไม่ต้องแชมป์แล้วมันต้องแชมป์มันต้องแชมป์
เราแชมป์แล้วมันต้องแชมป์แล้วไอ้เหี้ยแชมป์นี่เป็น ยี่ห้อลูกชิ้นนั่นแหละ
อ่ะฮะอันนั้นลูกชิงแชมป์มาป่ะ
ใช่ เฮ้ยผมว่ามันต้องดักในบ้านเว้ย
ดูทรง แล้วจะหิวแหละ
เออน่าหิวก็ดึกแล้วนะ
เอ้ยแต่เราเนี่ยเรามาถึงบ้านก่อนนะ
มัน น่าจะอยู่ในเมืองแล้วเนี่ย อ้าวเพื่อนเจอแล้วอ้าว
นี่ไงสวย อยู่ไหนอยู่ไหน
Marked a location.
โอ้โห
กูจับระเบิดเลยกูจับระเบิดเลยมา
ชะตายังขาดแล้วชะตายังขาดแล้ว
โอ้โหกูบอกว่าพี่มันอะไรกันครับเนี่ย
โอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนี้ครับเนี่ย
โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
เรานี่แม่งคือฟูแพนด้าจริงๆเลย
เราโหดเกินอ่ะท่านผู้ชม
บางทีเราก็โหดไป
โหดไปโหดเกินโหดเกิน โอเคครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนจริงๆนะผมถ้าชอบยังไง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม อย่าลืมนะฮะ เดี๋ยววันข้างหน้าผมจะทำภาพให้มันดีกว่านี้แล้วกันเนาะวันนี้รู้สึกว่าภาพจะไม่ดีนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ งั้นวันนี้ไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนครับ บ๊ายบายครับ